วันหยุด ก็มาดู ช่างเทปูนนะครับ เทปูน เพื่อปรับปรุงพื้นที่บริเวณโรงเรียนครับ
มันต้องบอกคนตัวเนี่ย แต่ว่าว่า
หลังจากเมื่อวาน เมื่อวาน ได้เทไปบางส่วนแล้ว เทพื้นครับ เมื่อวาน ก็ทำการ เทสองวัน เมื่อวานกับวันนี้ อืม ตรงนี้ที่เทเพิ่มเติมวันนี้ครับ กำลัง กำลังปาดปูนขัดปูนอยู่นะครับ งาน ต่อเติม เพื่อปรับปรุง พื้นที่โรงอาหารนะครับ ที่จะทำการเปิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ครับ
เออว่าจะมีหินบกเที่ยงไว้